สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องณดาจะมาสรุปตัวเลขพี่น้อง สรุปตัวเลข ว่ามีเลขยังแน่พี่น้อง มีเลขพ่อบ้าน มีเลขแล้วก็มีเลขคนนั้นน้อง เลขหลานชายพี่น้อง รับชมเลยค่ะ
วันนี้มาตามแม่น้องณดา ตามโค้งสุดท้าย จะสรุปตัวเลข ฝันบ่
บ่ฝันเงียบสุรีไหมจ๊ะ
แล้วพ่อบ้านฝันบ่
บ่ฝัน
ร้านเจ้าเด
บ่ฝันได้เท่าได้เท่านั้นแล้วเลยเพิ่นก็ได้จ้ะมีแต่เลขพี่บามาเขียนให้เลขพี่บามาเขียนเลขให้
คนบ้าเขียนเลขให้ตัวใด
เจ็ดศูนย์ตัวเดียวไหมจ๊ะ
คนบ้าเขียนให้เจ็ดศูนย์
แม่นี่นี่นี่มันจะว่าหันมันจะหลักหลักฐานก็มีเด้อต้องเขียนนี่นี่นี่ต้องใช้เบิ่ง
คนบ้า คนบ้านี่เคยให้ถือวะ
ให้คือห้าหนึ่งไหมจ๊ะออกห้าหนึ่งนะนี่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 คนบ้ายังเขียนตัวหนังสืองามงามนะคนบ้ายังเขียนตัวหนังสืองามงาม
เจ้าผ้าข่อยว่าคนบ้าเขาก็บ้าตามเด้อ <coughs> ข่อยสิว่าคนพิเศษเขาบ่ว่าเจ้าผ้าว่าคนบ้าอย่าว่าเด้อแม่น้องระดาผ้าว่าคนบ้าคนบ้าเขียนให้เจ็ดศูนย์
นี่พี่น้อง คนบ้า นี่ แมนเจ็ดศูนย์เขียนว่าโตเดียวไปบ่เลย
เจ็ดศูนย์ตัวเดียว
แมนจ้ะ
เจ็ดศูนย์ตัวเดียวเจ็ดศูนย์ตัวเดียวป้านเขียนย้ำตั้งหลายเที่ย
เขียนแบบนี้เลย
เพิ่นให้กลับบ่
บ่ได้ถามเพราะมันมาเลิกเลยไหมจ๊ะเพิ่นมาห้องกากากากอยู่
บ่แม่นผู้เทียมร่างมันติ
ปูเทียมล่างวะเพราะว่างวดงวดหาหนึ่งนะเพิ่นก็มานั่งเล่นอยู่นี่แต่ว่ามือมือมือที่เพิ่นมานั่งนะมันนั้นมันสามโมงกว่าแล้วแม่จ๊ะเลขสิออกแล้ว
บ่ายสาม
แม่นก็เจ้าเลยถามว่าเลขสิออกหยังแล้วบอกออกหาหนึ่งหนึ่งหาซื้อเลยเหรอวะ
อืม อ๋ออีหลีวะนี่
ออกอีหลี
อืมงวดนี้เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แล้วเลขแม่น้องระดาตัวใด
เลขตั้งแต่ฝันตั้งแต่พุ่นแล้วจ้ะศูนย์หนึ่งแปดป่ะศูนย์หนึ่งแปด
ต้องวะ ของแม่ระดาศูนย์หนึ่งแปด
จ้ะ
เดี๋ยวเด้อขอสิเขียนเป็นเป็นอันนี้ให้
ไผ
โอ้ลืมเว้าลืมเว้า เอฟซีฝากขึ้นมาให้แม่น้องระดา นี่แหละเหตุและผลที่ท้ายคลิปนี่บ่เป็นหยังคุณลาพริกห้าร้อยคุณวราธรสองร้อยเป็นเงินเจ็ดร้อยนนทิยาเอาให้แม่น้องระดาแต่มื้อวานแล้วแม่นบ่
จ้าแม่นแล้วใส่หมดแล้วจ้า
นี่ล่ะเหตุผลที่มาสรุปคลิปนี่ย่านเพิ่นว่าเงินบ่ฮอดมือให้เพิ่นแต่มื้อวานแล้วค่ะเพิ่นไปจ่ายค่าของหมดแล้วนะคะ
ใส่หมดแล้ว ใส่หมดแล้ว ไปหาไอ้ให้คุณหน่อยไปหาหมอไปจ้ะ
ขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอให้โชคดีวันนี้ให้ถือสามตัวตรงๆถูกทั้งบนถูกทั้งล่าง
คุณวราธรสองร้อยคุณลาพริกห้าร้อยให้แม่น้องระดาละเด้อค่ะขอให้โชคดีเด้อค่ะงวดนี้นะคะ
จ้ะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เลขแม่น้องระดาศูนย์หนึ่งแปดเลขพ่อบ้านตัวใด
ห้าเจ็ดบริจิตห้าเจ็ดนะห้าเจ็ดจ้ะ
เพิ่นว่าใบหนึ่งเป็นห้าเจ็ดใบหนึ่งเป็นเจ็ดห้าแม่นบ่เฮาสิเขียนสองอย่าง
แม่นจ้ะ แม่น เป็นตัวสีแดงเลยเพิ่นว่าแม่จ้ะ
ปล่อยตั้งแต่ต่องวดเด้เนาะ
แม่นจ้ะ
เลขออกมือเดียวปล่อยเลย
เพิ่นก็บ่ฟันเลยนะจ้ะ แต่ว่าเวลาเอาเอาเลขตัวนี้ไปให้ผู้ใดมีแต่คนเอาของมาให้เดี๋ยวก็เลขปูเลขป้าเลขนั่นเลขนี่มา
อันนี้ อืมพ่อบ้าน อันนี้พ่อบ้าน แล้วมันสิมีเลขหลานชายเจ้าเด้
เลขลานทรายเป็นหกเจ็ดสอง เพิ่นก็บ่ฟันถามเพิ่นเมื่อวานเนี่ยพอเพิ่นเมื่อวานเพิ่นก็ว่า
บ่ถามแล้วมันบ่
บ่ฟันบ่ยังเลยเพิ่นว่า ได้เลยแหละพี่นางได้แล้วเพิ่นว่าได้
ได้แล้วเหมือนว่ามั่นใจแล้วมันบ่
แม่นจ้ะ
ว่ามีส่ำนี้
เอ้า สวัสดี เอฟ ซี ทำไง เอฟ ซี ก่อนไม่พาไปเที่ยวนะสวัสดีทำไงฮะ สวัสดีก่อนเร็ว ดูที่ขาเนี่ยได้ขากระเปื่อยบ่นี่ คืนอีกแล้วได้ขากันเลย
เป็นน้ำเหลืองบ่ดีเนาะ
เป็นน้องนี่เนี่ยก็ขึ้นเป็นน้องแล้วนะ
ยามมื้อคืนเพิ่นไห้บ่เพิ่นคัน
ขั้นจ้ะแล้วก็เข้านะ เนี่ยแบบนี้เลย
จักหน่อยก็เข้าโรงเรียนศูนย์แล้วเนาะ
จ้า แล้วก็ต้องเป็นสาวแล้ว
สรุปตัวเลขเด้อค่ะเลขแม่น้องณดาโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกแปดเฮาสรุปให้เลขคนบ้าเจ็ดศูนย์เลขแม่น้องณดาศูนย์หนึ่งแปดเลขพ่อบ้านพ่อบ้านแม่น้องณดาห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะปล่อยตั้งแต่ตองวดนะคะเลขล้านซ้ายนี่หกเจ็ดสองที่ว่าเพื่อนเพิ่นตายยังบ้านเผาที่มาเข้าฝันบอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จำได้บ่นะคะเฮาสรุปให้แล้วนะคะ นะคะ
เงียบเงียบเงียบ
คนบ้าให้เจ็ดศูนย์แม่น้องณดาให้ศูนย์หนึ่งแปดพ่อบ้านให้เจ็ดห้าห้าเจ็ดเลขล้านไส้หกเจ็ดสองนะคะ
โอเคเดี๋ยวพาไปเงียบเงียบเงียบ
นะคะ
อ่ะลงไปรอ
นะคะสรุปให้แล้วนะคะเขียนให้เอาละเอียดเลยนะคะเลขคนบ้าเพิ่นมาเขียนให้ใส่ปฏิทินให้เพิ่นว่า เจ็ดศูนย์โตเดียวเจ็ดศูนย์โตเดียว
เจ็ดศูนย์ตัวเดียว หนูจะเขียนแบบนี้ไงเจ็ดศูนย์ตัวเดียวตัวเดียว
นะคะเลขคนบ้าเจ็ดศูนย์เลขแม่น้องณดาฝันว่าเลขออกศูนย์หนึ่งแปดเลขพ่อบ้านเลขลอยมาคือห้าเจ็ดเจ็ดห้าปล่อยตั้งแต่ต่องวดเลขหลานไส้หกเจ็ดสองนะคะสรุปให้แล้วนะคะ
ยังไม่การพ่อนะหนูยังไม่พ่อถามอีกเลยวะเจ้าซื้อเลขไปผุนวะ
บอก
เลขตัวได้หนูวะเลขเจ็ดศูนย์นะ ซื้อตัวละห้าร้อยเด้อผุนวะ
อืม เอาแล้วเพิ่นบอกว่าว่าเป็นบนหรือเป็นล่างเลขเจ็ดศูนย์เนี่ย
บอจ้ะหนูก็เลยบอกว่าห้าร้อยกีบตีหนูเลยบอกซื้อ
เลขเพิ่นเคยให้หาหนึ่งมันออกล่างมันบ่
แม่นจ้ะ
อืม
ออกลางตรงๆเลยนางอยู่นี่ก็เจ้าถามไหมแต่ว่าตอนนั้นเพิ่
เขาว่าเพิ่นเป็นคนบ้าเพิ่นคือเว้ารู้เรื่องอยู่
น
คือตั้งฉายาซื่อๆปัญหาเพิ่นเห็นคลิปเพิ่นสิบ่เครียดให้เฮาบ่
ตั้งใจย้ายซื้อ บอจ้ะแต่เป็นคนเราเป็นคนใจดีไหมจ๊ะ
อืมคนใจดี
อืม จ้าลูก
บ่ก็บ่หลายโตเด้อพี่น้อง อยู่ในนี่ <laughs> นนทิยาว่า
มันหลายคน
นนทิยาว่าเลขอยู่ในนี่มีสี่อาจารย์
มีสี่คน <laughs> สี่อาจารย์
สี่คนในคลิปเดียวกันเพราะว่าส่วนมากเพิ่นบ่เว้าคลิปเพิ่นให้แม่น้องอดาเป็นคนเว้า บางคนก็คอมเมนต์มาอะไรก็ไม่รู้มีทั้งเลขลูกมีทั้งเลขพ่อบ้านทั้งเลขแม่บ้านทั้งเลขหลาน <laughs> คนคนเดียวเอาเลขอะไรมาเยอะแยะคือมันเป็นคน อยากแบ่งปันเนาะแม่น้องอดาบ่อยากซื้อซื้อแล้วมันบ่ออก
แม่นจ้ะบางบางทีเราได้ยินมาแล้วเราก็ พูดถึงเขาบ่บอกมันถ้ามันออกมาเนาะเอาเพิ่นเสียดายไป่จ้ะ
แม นบ่ออกก็เสียดาย
เห็นว่าเพิ่นมาบอกโชคอยู่ได้แบบคนนี่คนคนนี้ก็เราเคยมาบอกแล้ว
หาหนึ่ง
แต่ว่าเรามาบอกคือเราบอกตอนบ่ายสามหน่อยๆแหละ
ไผสิซื้อทันเนาะ
ไผสิซื้อทันไหมจ๊ะก็เอานางได้ถามนี่ผู้ที่ถามน่ะเพิ่นซื้อห้าศูนย์ เพิ่นเลยถามว่าเอ้าคำมันออกห้าหนึ่ง
อืม
เจ้าก็คอยเนี่ยบ่ถือกันแล้วอ่ะเพราะว่าเพิ่นถามว่าเลขจะออกหยังเพิ่นบอกห้าหนึ่ง
อืม อืม
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าแหละเพิ่นว่าซื้อเลยซื้อนี่แหละ
ผู้ผู้ซื้อหาศูนย์ก็เครียดแล้วเนาะ
แม่นผู้ซื้อห้าศูนย์เลยว่า เมื่อว่าของสี่บอกเขาบอกเข้ากันแล้วนะพอสี่โมงปุ๊บเลขออก
อืม
ห้าหนึ่งล่างตรงๆ
เพราะว่าเลขเลขหาหนึ่งมันออกสองงวดเนาะ
แม่นจ้ะ
มันออกหาหนึ่งแล้วมันก็มาเว้นงวดหนึ่งแล้วก็มาออกหาหนึ่ง
แม่นแต่แต่พอห้าศูนย์นี่
เพิ่นเว้าตั้งแต่หาหนึ่งงวดแรกแม่นบ่
ออกมา แม่นจ้ะ
บ่แม่นงวดที่ผ่านงวด งวดพู้น บ่เห็นบ้านเพิ่นเนาะคันมัน
พูนเพิ่นอยู่พูน
คันมันเฮาไปบ้านเพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์แม่นบ่
เพิ่นเป็นคนอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วเพิ่นมาอยู่น้ำเมีย
อื
น้ำน้ำแม่บ้านเพิ่นไหมจ๊ะ
ม อยากสัมภาษณ์โตเป็นๆนะเพิ่นคือให้
เดี๋ยวให้เลขออกก่อนเดี๋ยวพาไป
บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิเข้ากล้องอยู่บ่
เราต้องไปถามน้องก่อนว่าเพิ่นอันนี้บ่จ้ะ
อืมเพราะว่าเลขเพิ่นน้อยเนาะหางเดียวโคโลไหม
ผู้ผู้นุก็เลยเอิ้นว่าเลขพี่บ้าคือคืออยู่ๆมาบอกแม่จ้ะจังซี่นะ
บ่ได้ถามก็บอก
อ่าซื้อไปเลยหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งซื้อไปเลยระวังสินะ
คันยามสิมีเลขก็บอกบ่มีก็คือบ่บอก
อันนี้เพิ่นก็มาประมาณสองสามทุ่มเพิ่นมาเพิ่นก็เขียนที่อะไรเพิ่นเอิ้นนะซื้อเอาเด้อเฮือนหลังนี้ซื้อเอาเลขเด้อเพิ่นว่า
อื ม
หนูเปิดประตูมา
แม่นเพิ่นอยู่บ่บ่แม่นปู่เทียมร่างบ่
คนนี่แหละจ้ะ
เอ
อันดาคนนี่แหละ
อ <laughs> โอ้ย
<laughs> ให้แล้วบาดนี้
หายแล้วพี่น้องเอาไปไปสิสรุปให้เลขคนบ้าเจ็ดศูนย์เลขแม่น้องอดาศูนย์หนึ่งแปดนะคะ
ไหนไหน
เลขพ่อบ้านห้าเจ็ดเจ็ดห้าเลขร้านซ้ายหกเจ็ดสองนะคะ สรุปในคลิปนี้นะคะนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เงียบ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 
มีสี่คนนะคะ
พาไป
น่าจะเข้าอาจารย์ใดอาจารย์หนึ่งนะคะนะคะ สรุปให้แล้วเลขแม่น้องระดาศูนย์หนึ่งแปดเลขคนบ้าเจ็ดศูนย์เลขพ่อบ้านห้าเจ็ดเจ็ดห้าเลขร้านซ้ายหกเจ็ดสองนะคะ แล้วเพื่อนเพื่อนที่ว่าตายยังบ่ทันเผามาบอกหกเจ็ดสองจนปานนี้ก็บ่มาฝันอีกแม่นบ่
บ่จ้ะผมก็บ่ฟันเลยเพิ่นว่าเงียบเลย
อืมสงสัยไปดีแล้วเนาะ
เพิ่นบอกถ้าออกสามตรงตรงนี้สิเพิ่นสิไปสั่งเฮ็ดสังฆทานให้เพิ่นว่า
อันคนตายนี่เขาเจ้าว่า ก็สิไปดีได้เนาะไปแล้วบ่เห็นกลับมาสักคนเนาะไปเงียบปี๊ดซีรีเนาะ
แม่น จ้ะ ไปเพิ่นไปเพิ่นก็บ่กลับมาจักคนแม่จ้ะ
อืม
โอ้แจ่วหมูเลยวะ
อ้าวขอบคุณแม่น้องระดาเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแม่น้องระดานะคะ หลายๆอาจารย์ที่เอามาฝากบ่ยอมเว้าคลิปเนาะแม่น้องระดาเป็นคนเว้าอยู่คนเดียวพ่อบ้านก็
มีอาจารย์ พ่อบ้านกับจ้างร้อยหนึ่งกับบ่เว้า
จ้างร้อยหนึ่งก็บ่เว้าเนาะ คนหยังก็ย่านกล้องเถอะ
จักเราเป็นคน
เนาะ
นั่งมาเขาแสดงตัวแสดงตัว
เนาะน่าสิเป็นพระเอกให้นะเนาะ
เออ
อันแม่บ้านเฮ็ดคลิปกันนะยามกับของฝันก็มามาบ่มีคลิปมันบ่มาข่อยฝันอยู่กับ
อืม แม่นแบบว่าพูดถึงหันหลังให้ก็ได้เนาะ
ซอยกันเขาเขาเอิ้นหยังซอยกันทำมาหากินเนาะ
จ้ะ
อันนี้แหมบ่บ่
มีแต่ว่าอ้ายอ้ายแล้ววะ
บัดหาเอาเงินบัดบ่อายเนาะ
เออมาพอเงินน่ะดีดี
ขอเงินดีๆอ้าว เอฟ ซี โชคดีเด้อค่ะเว้าหยอกกันนะคะ
จะกินจังไดเด้อ มันเห็นของสูง
นี่นางป่วยคือกันก็ขายดีเด้อว่านางว่า นี่
บรรยากาศโศกกินขาวเด้อพี่น้องพยามามาช่วงนี้เด้อพี่น้อง หอยแครง มีทั้ง
พี่น้องยายดน
นี่พี่น้องอาหารชั้นสูงพี่น้อง มีปูมีจักจั่นมีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ในช่วงนี้คนก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องแต่มาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เอาของไม่ใช่ไม้น้ำที่
แต่มาเรื่อยๆ เพิ่นขายจักจั่นพี่น้องนะแม่ซ้ายเพิ่นขายจักจั่น
ไทยประเทศลาวโอ้คนมันเบิ่ง
ข่อยกลับไปช่วงนี้ข่อยก็ไปเฮ็ดอยู่ไปจ้ะ มีหวายก็มีเด้อพี่น้องบ่ได้สนใจหวายก็มี บรรยากาศพี่น้อง ช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยคนก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง มันก็สิเริ่มเก็บร้านเก็บหยังกันแล้วพี่น้อง ไหว <laughs> อืม คนหายไปไสเบิดแล้วฮึ ม่วงพี่น้อง คนหายเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่แม่ค้านั่งตุ๊บตุ๊บตอดปอดอยู่พี่น้องช่วง สามสี่โมงแลงพี่น้อง ลูกค้าก็สิบ่มีปานใดพี่น้อง มีแต่แม่ค้าก็นั่งยายๆพากันนั่งเต็ม ยายๆพวกยายๆย่าๆพากันนั่งเต็มขายของ ไข่มดแดงเด้อพี่น้องช่วงนี้ไข่มดแดงหลาย